สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูแมลงหว่างหรือ ด้วงมะพร้าวหรือด้วงสาคูครับ เพิ่งออกจากฝักมาใหม่ๆครับชุดนี้ จะพามาดู พ่อแม่พันธุ์ว่าตัวพ่อแม่พันธุ์เป็นยังไงวิธีดูยังไง การดำรงชีวิตอยู่ได้กี่วัน ของแมลงหว่างหรือด้วงมะพร้าวหรือด้วงสาคูเราครับผม ชุดนี้ชุดแรกครับผมชุดใหม่ๆครับผม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ด้วงสาคูครับผม ชุดนี้เราก็ได้เยอะๆอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นครับผม ทำพ่อแม่พันธุ์หลังที่จากเรา เข้าฝักมาแล้วก็ เอาเก็บฝักมาเสร็จแล้วก็ได้เป็นพ่อแม่พันธุ์มาครับผม เพียบเลยครับผม พ่อแม่พันธุ์ ที่ดูก็ ดูพ่อแม่พันธุ์จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวผู้ครับผม จะมีขนอยู่ตรงปลายเห็นไหมครับ ปลายงวงมันนิดหนึ่งครับผม มองไม่ค่อยชัด ครับตัวนี้ตัวผู้ครับผมมีขนอยู่ปลายนิดหนึ่ง เป็นตัวผู้ครับ จะหาตัวเมียให้ดูครับ นี่ครับ แมลงหว่าง หรือด้วงสาคูด้วงมะพร้าวครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียครับ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ครับผม ปลายแหลมๆปลายงวงมันจะออกแหลมๆนะครับ แม่พันธุ์ปลายงวงจะออกแหลมๆครับ ขยับครับ นี่ครับแม่พันธุ์ปลายงวงมันจะออกแหลมๆจะไม่มีขนตรงปลาย ถ้าเป็นตัวผู้จะมีขนตรงปลายนิดหนึ่งครับตัวนี้ก็แม่พันธุ์ครับ นี่ตัวพ่อพันธุ์ครับผม พ่อพันธุ์ด้วงสาคูครับ ตัวนี้ครับ ครับ จะมีขนอยู่ตรงปลายนิดหนึ่งครับ งวงมันจะสั้นครับ ด้วง พ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูครับ ชุดนี้ที่ทำพ่อแม่พันธุ์ออกมาครับออกจากฝักมาแล้วครับผมชุดนี้ ตัวใหญ่แล้วเราจะมา ขยายพันธุ์ต่อครับ เพื่อจะเอา ตัวด้วงไปขายครับ ลูก แม่พันธุ์ พ่อพันธุ์ไปขาย ชุดนี้ก็ได้เยอะอยู่ครับ อายุด้วง สาคูเถอะพ่อแม่พันธุ์นี้จะอยู่ได้ประมาณ 30 วันถึง 60 วันนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะตายไปครับ อายุ สั้นอยู่ครับ เราต้องผลิตพ่อแม่พันธุ์มาตลอด เยอะอยู่ครับ พอได้อยู่ ขยายพันธุ์ต่อครับ ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงก็ ติดต่อมาสอบถามดูก็ได้นะครับ นี่ครับแม่พันธุ์ครับผม ปลายงวงมันจะยาวๆ เห็นไหมครับ ปลายงวงจะยาวๆ ขนตรงปลายจะไม่มี ส่วนตัวผู้จะเป็น งวงสั้นๆจะมีขนตรงปลายนิดหนึ่งครับผม นี่ครับ พ่อพันธุ์ ที่ดู ครับจะมีขนตรงปลายนิดหนึ่งครับ นี่เป็นพ่อพันธุ์นะครับ ใหม่ๆนะครับตอนนี้ออกมาใหม่ๆครับผม วิธีดูด้วงใหม่ด้วงเก่าเราก็ดูได้นะครับ ถ้าเป็นด้วงเก่าจะเป็นปีกพวกดำๆนะครับผม จะเริ่มดำค้ำแล้วครับ ด้วงเก่า นี่ใหม่ๆอยู่ครับนี่ครับ ใหม่ๆนะครับออกใหม่ๆแล้วจะเอามาขยายพันธุ์ครับตอนนี้ ถ้าพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูเก่าจะสีจะไม่สดนะครับผม แต่ถ้าเป็นด้วงใหม่ๆจะสีสด สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ